สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอาชีพ highwizard นะครับ สาย Gravity เนาะว่าหลังเลเวล 90 แล้วเนี่ย เราควรที่จะทำของไปในลู่ทางไหนนะครับ แล้วก็ skill การเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้ในคลิปเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำร้านประจำของผม Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ พี ซี มากมายหลากหลายเกม มีทั้งแบบเติมง่ายเติมเร็วไม่ต้องออกเกมโดยใช้แค่ ยู ไอ ดี และการเติมแบบล็อกอินไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Google Email เติมได้หมดทุกรูปแบบ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ แอด LINE ไอ ดี หรือทักแฟนเพจ Facebook ตามลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เติมเร็วทันใจไว้ใจ Stella กันนะครับตอนนี้เพื่อนๆทุกคนสามารถสนับสนุนผมเพิ่มเติมผ่านระบบ Super Thanks ได้แล้วนะครับ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้ล่างคลิปนี้แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่อยากจะสนับสนุนได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆ เพียงแค่คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปช่วยหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้คนเห็นคลิปของช่องผมมากยิ่งขึ้น หมดช่วงเวลาขายของแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับอ่ะล่ะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพ highwizard สาย Gravity สักเล็กน้อยในช่วงเลเวล 90 กันก่อนดีกว่านะครับพอขึ้นเลเวล 90 มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า highwizard สาย Gravity เนี่ยเป็นสายหนึ่งที่เก็บเลเวลค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเนาะเนื่องจากว่า monster ใน patch การ์ดเกมที่เราต้องเก็บเลเวลด้วยเนี่ยจะมีจุดเกิดที่ค่อนข้างที่จะห่างกัน แล้วก็ไม่ค่อยรวมกลุ่มกัน สาม ตัวเท่าไหร่นะครับทำให้สายเนี่ยในช่วงเลเวล 90 อาจจะไม่เป็นที่นิยมในการเก็บเลเวลเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องเกี่ยวกับการลงดันการลง guild league guild war guild expedition แล้วก็กิจกรรมอื่นๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็เล่นสนุกขึ้นนะครับเนื่องจากว่าพอเลเวล 90 แล้วเนี่ยเราใส่วุฒิ ที โอ ซี ได้ความหลากหลายในการเล่นมันก็เยอะขึ้นเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ status ของสาย Gravity นี้กันบ้างดีกว่านะครับอ่ะล่ะครับเรามาดูด้าน status กันนะครับ status ผมก็ยังแนะนำเป็นค่า INT แล้วก็ค่า DEX นำอยู่อย่างเดิมนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าค่า DEX แปดสิบ ถือว่าโอเคแล้วนะแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยเราไล่เร็วอยู่แล้วเราอยากจะลด DEX ลงมาเหลือเจ็ดสิบอย่างนี้ก็ทำได้ส่วนค่า INT เนี่ยแนะนำว่าขั้นต่ำอยู่ที่ 90กำลังดีนะครับแต่ถ้าใครอยากที่จะแบบเฮ้ยเอา เอ็ม ที เค เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้แบบ INT เก้าสิบเก้า ก็สามารถทำได้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็มาแนะนำลงค่า VIT นะครับเนื่องจากว่าค่า VIT เนี่ยจะเพิ่มค่า Max เอช พี ให้กับตัวละครเรายิ่งตัวละครเรา Max เอช พี เยอะแล้วก็ยืนได้นานขึ้นในทั้งโหมด พี วี พี แล้วก็โหมดในการลงดันต่างๆนะครับ status คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเน้นค่า INT ค่า DEX แล้วก็สุดท้ายก็เหลือลงค่า VIT นั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของ skill กันบ้างดีกว่านะครับคลาสแรก Magician เนาะผมจะอัพ Fireball ไว้ที่เลเวลห้าเพื่อเป็นทางผ่านไปยัง Firewall แล้วก็เป็นทางผ่านไปยัง Meteor Storm นะครับแล้วถัดมาก็คือ skill Soul Strike เนาะอัพเป็นทางผ่านไปยัง Gravity แล้วก็ตามมาด้วย Kobo ที่เลเวลสิบทำไมผมถึงอัพ Kobo เลเวลสิบนะตอนนี้คือหลักๆแล้วอ่ะเราต้องลงคอนเทนต์ ที โอ ซี นะครับผมซึ่งบอสไฟอ่ะมันจะมี mechanic ช่วงหนึ่งที่มันต้องเปิดเกาะธาตุไฟนะครับเราต้องใช้ skill ธาตุน้ำในการโจมตีแล้ว wizard มี skill ธาตุน้ำนะก็เอามาช่วยในการละลายเกาะได้ แล้วก็ Lightning Bolt ที่เลเวลสิบนะครับ คือการอัพ Lightning Bolt เลเวลสิบ ถ้าเราเล่นคู่กับเฟืองอ่ะจะมีโอกาสทำให้ติดสถานะตาบอดได้นะครับ เฟืองที่ผมแนะนำก็จะเป็นเฟือง Lightning Bow Boots Protocol นะครับ ก็เกิดโอกาสตาบอดเพิ่มขึ้นมาได้ ยังไงก็แนะนำว่าให้เล่นทิ้งไว้นะครับ แล้วสุดท้ายก็มาอัพ skill เอส พี Recovery สี่ แล้วก็ตามด้วย Force Diver สาม เพื่อเป็นทางผ่านไปยัง skill ในอนาคตนะครับ ต่อมาเรามาดูคลาส wizard กันบ้างนะครับ คลาส wizard แน่นอนเราต้องเล่นสาย Meteor Storm นะ อย่างแรกอัพ Sight มาที่เลเวลหนึ่งเพื่อเอาไว้ขุด monster แล้วก็ขุดผู้เล่นนะครับ อย่างที่สอง skill Sight Thrasher นะครับเพื่อเป็นทางผ่าน แล้วก็ Fire Pillar ที่เลเวลห้าเพื่อเป็นทางผ่าน และสุดท้ายมาอัพ skill Meteor Storm ที่เลเวลสิบนะครับ เป็น skill ที่ใช้เก็บเลเวล ในณปัจจุบันตอนนี้หลายๆคอนเทนต์เราก็ต้องใช้ Meteor Storm อยู่นะครับ เพื่อเอาไว้ stun มอนเพื่อเอาไว้หยุดมอนเป็น skill หนึ่งที่ดีมากๆ และยังต้องใช้อยู่ยาวๆนะครับ แล้วก็ถัดมาผมจะแนะนำอัพ Water Ball ที่เลเวลห้าเพื่อให้ได้ Storm Gust เลเวลหนึ่งนะครับ Storm Gust เลเวลหนึ่งเพียงพอต่อการใช้งานเพื่อ debuff ฝั่งตรงข้ามแล้ว debuff ในที่นี้ก็คืออาจจะทำให้ศัตรูติด frost หรือติดกระเด็นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับที่เลเวลหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วย skill Safety Wall นะครับที่เลเวลสิบแล้วสุดท้ายอ่ะเราจะเหลือ point มาอัพ skill Quake Mine อ่ะอยู่แค่ประมาณเลเวลห้าก่อนนะครับอัพไว้ทิ้งก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาอัพเลเวลสิบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาคลาส highwizard แล้วนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องอัพ skill Napalm Wall ที่เลเวลห้านะครับ เพื่อเป็นทางผ่านไปยัง Gravitation Field ที่เลเวลห้าเหมือนกันนะครับ แนะนำให้อัพเต็มเนาะเป็น skill ที่ดีมากๆ แล้วก็ถัดมาผมแนะนำอัพ Mystical Amplification นะครับ เพื่อเพิ่ม Magic Damage ของตัวละครเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างถาวรเลยนะทำให้เราใช้เวทได้แรงขึ้นพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มาอัพที่ Element Perception นะครับ เพื่อทำ damage ดินน้ำลมไฟแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ธาตุ Ghost แรงขึ้นด้วยนะ เออ ต้องบอกก่อนว่าการที่เราใช้ดินน้ำลมไฟแรงขึ้นเนี่ยมันต้องแพ้ทางกันนะ ถ้ามันไม่ได้แพ้ทางแพ้ธาตุกันก็ไม่ได้แรงขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ skill Element Resistance นะครับ skill นี้หลักๆแล้วตอนช่วงหนึ่งถึงเก้าสิบ เราแทบไม่ได้ใช้เลยหรือมีโอกาสใช้ได้น้อยมากๆ แต่พอหลังจากเลเวลเก้าสิบ ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องลงดัน ที โอ ซี นะครับ และบอสในดัน ที โอ ซี เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีธาตุดินน้ำลมไฟ และ skill บอสก็จะเป็นดินน้ำลมไฟ การที่เรากด skill Element Resistance เนี่ยจะช่วยลด damage ที่เราได้รับจากธาตุนั้นๆลงได้เยอะมากนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องอัพนะครับ พอเราอัพตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเหลือ point ห้า point ให้เรากลับอัพ skill Quake Mine ที่เลเวลสิบ เต็มก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า skill เนี่ยเราสามารถเอาไว้ใช้เล่นในโหมด Guild League Guild War พี วี พี อะไรก็ตาม เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ skill Quake Mine เลเวลสิบ ลด Move Speed ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดค่า AGI แล้วก็ค่า Dex ตั้ง ห้าสิบ หน่วย ถ้าพวกอาชีพสาย sniper เจอไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าช้าลงเยอะนะครับ ก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของ skill ทั้งหมดของอาชีพ highwizard ณตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราแนะนำในเรื่องของสวมใส่กันบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของหัวตา ปาก เสื้อแฟชั่น แล้วก็หลังเนี่ย ผมแนะนำว่าเราใส่อะไรก็ได้ที่มันบวก Magic Damage บวก Magic Attack อะไรของเรา เราก็สามารถใส่ได้หมดเลยครับ หรือจะตีประเภทต่างๆก็ได้เนาะ ในเรื่องแฟชั่นเนี่ยผมไม่มีตายตัวนะว่าเฮ้ยคุณต้องใส่อันนี้คุณต้องใส่อันนี้ แต่ถ้าส่วนตัวผมอะผมแนะนำมากที่สุดณตอนนี้นะ จะแนะนำเป็นในเรื่องของชุดมากกว่า ชุดถ้าหาได้ชุด Marine Uniform จะเป็นชุดหนึ่งที่ดีมากๆ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ skill Gravity หรือ skill Meteor หรือ skill อะไรก็ตามแต่ของอาชีพ wizard นะครับ เราสามารถออก Water Ball ได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตี Attack ธรรมดานะ คือความสามารถของชุดบอกว่าเมื่อสร้าง damage ก็คือมีโอกาสแล้วนะครับ ยังไงก็ตามผมมองว่าชุดเนี่ยเป็นชุดหนึ่งที่ช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวละครเราค่อนข้างเยอะนะครับที่ควรมี ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องไอเทมของสวมใส่เลเวล 90 แล้วก็ประดับกันบ้างดีกว่านะครับที่ผมแนะนำอย่างแรกเลยคาถามือเดียวเนาะคาถามือเดียวจะเหมาะกับสาย Gravity มากๆเลยครับเนื่องจากว่าคาถาเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนความสามารถเป็นคาถา Curse เราจะได้ global cooldown ลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นนะแล้วก็ยิ่งเราบวกเยอะเราก็จะได้ลด global cooldown ลดเยอะขึ้น global cooldown สำคัญยังไงสำหรับ wizard สาย Gravity คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นสาย Gravity หรือสาย Meteor อ่ะค่า cooldown สำคัญมากค่า cooldown เยอะเท่ากับเราลง skill ได้ถี่ขึ้นเราลง skill ได้ถี่ขึ้นเท่ากับว่าเราทำ damage ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้คาถานี้เนาะถัดมาในส่วนของโล่ผมจะแนะนำเป็นโล่ความสามารถลายนะครับผมก็คือโล่เนี่ยจะบวกในเรื่องของ INT เยอะมากแล้วก็บวกในเรื่องของ เอ็ม เอ ที เค ด้วยแล้วถ้าเราบวก สิบห้า ได้ก็จะลด Fix Cast Time อีกตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเป็นโล่ที่ดีมากๆสำหรับสาย highwizard นะครับผมถัดมาเลยก็คือเรื่องเซตชุดนะครับเซตชุดก็จะประกอบไปด้วยชุดผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับผมจะแนะนำเป็นเซต Sprint นะเซต Sprint พอเราใส่เซตสามชิ้นได้เนี่ยมันจะลด global cooldown อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ Magic Damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรที่เหมาะกว่านี้แล้วแต่หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยเซต Magic Master ไม่ดีเหรอครับจริงๆคือเซต Magic Master สามารถทำ damage ได้เยอะกว่าเซต Sprint นะแต่ข้อเสียของ Magic Master เลยคือมันจะไม่มีค่าลด cooldown ครับทำให้ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะต่อ hit skill Gravity ถ้าใส่เซต Master of Magic จะแรงกว่าแต่ถ้าใส่เซต Sprint เราจะใช้ได้ถี่กว่าแต่ถ้าเทียบกันเวลาหนึ่งนาทีเป๊ะๆแล้วเนี่ยเซต Sprint จะสามารถวาง Gravity ได้หลายวงกว่านะครับมันเลยทำให้ ดี พี เอส อ่ะออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่าเซต Master of Magic นั่นเองนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของชุดเนาะถัดมาประดับหลายคนถามมาเยอะมากว่าประดับอ่ะพอเลเวลแปดสิบห้าขึ้นไปแล้วต้องเปลี่ยนเป็น Olin Glove ไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่สมควรเปลี่ยนถ้าเราเล่นเป็นสาย Gravity เป็นหลักนะเนื่องจากว่าแหวนลด cooldown สองข้างอ่ะช่วยลด cooldown ได้เยอะมากๆการที่เราลด cooldown เยอะอย่างที่ผมบอกจะสามารถซ้อนทับ skill ได้เยอะขึ้นเราก็ damage เยอะขึ้นแต่ถามว่าเราใส่ Olin Glove ได้ไหมเราก็ใส่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ Olin Glove มันเหมาะสำหรับคนที่เขาหาค่าลด cooldown ได้เยอะแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยหาค่าลด cooldown เยอะไม่ได้ก็แนะนำเป็นแหวน Refine Ring สองวงนะครับยังไงก็ใส่ไปก่อนสองข้างเลยถัดมานะครับก็คือประดับเลเวลเก้าสิบห้านะครับที่ผมจะแนะนำเลยสองชิ้นก็คือเซตดีว่าแล้วก็ King Pocket นะครับก็จะเป็นแหวนบวกนาฬิกาเนาะเซตเนี่ยจะช่วยลด cooldown skill แล้วก็บวก เอ็ม เอ ที เค ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับยังไงก็เหมาะมากแต่เงื่อนไขก็คือต้องบวกสิบห้าให้ได้ทั้งสองข้างนะถ้าบวกสิบห้า สองข้างได้ใส่ถึงจะโอเคนะครับถ้ายังไม่บวกสิบห้าแนะนำใส่แหวน Refine Ring หรือแหวนลด delay ปกติก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเฟืองกันบ้างดีกว่าเฟืองผมจะแบ่งแยกออกเป็นสองเซตนะครับเซตที่เล่นเป็น Gravity แล้วก็เซตที่เล่นเป็น Meteor Storm นะครับเซตแรกเซต Gravity ผมจะแนะนำเป็น Psychokinesis Boost แล้วก็ Co-Processor นั่นเองนะครับ Psychokinesis Boost หลักๆแล้วคือจะเพิ่มความแรงให้กับ skill Gravity เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถือว่าเยอะนะที่เลเวลเจ็ดแต่ถ้าใครหาเฟืองแดงได้ก็หาและอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเฟือง Co-Processor Activation นะครับผมเฟืองนี้จะช่วยลดในเรื่องเกี่ยวกับ Fix Cast แล้วก็ ค่าร่าย skill ให้กับตัวละครเราทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ skill อะไร แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า skill Gravitation Field อะครับผมมันจะไม่มีเฟืองอะไรที่ลด cooldown skill ได้เลย หรือลดร่ายหรือลดอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเฟืองนี้มันเลยจำเป็นที่จะต้องเล่นกับเฟือง Psychokinesis Boost นั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ของเฟืองสาย Gravity เนาะต่อมานะครับก็คือเฟืองเซตของ Meteor นะครับผมเฟือง Meteor ผมจะแนะนำให้เป็น Meteor Boost นะครับ Meteor Boost คือการที่ Meteor ตกมาปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งจะเกิดพื้นที่ไฟออกมาแล้วก็เผาศัตรูนั่นเองนะครับเป็นเฟืองที่ดีมากๆเนาะแล้วต่อมาอีกอันนึงก็คือเฟือง Meteor Prediction นะครับเฟืองนี้จะลด global cooldown ของ Meteor ลงทำให้เราใช้ Meteor ได้ถี่ขึ้นนะครับถ้าหาสองเฟืองเนี้ยเป็นเฟืองระดับสีแดงได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ส่วนตัวก็แนะนำอีกอันนึงก็คือเฟืองแดงที่เป็น Meteor Chain Reaction นะครับเฟืองนั้นจะทำให้ Meteor ตกไวขึ้นนะครับแต่ก็จะลด damage Meteor ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีนะถ้าหาได้เอามาใช้ใน Guild League Guild War ได้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องเฟืองเนาะที่สำคัญต่อมานะครับออฟแมวหลักๆแล้วถ้าในส่วนของ damage จะมีทั้งอาวุธแล้วก็ประดับสองข้างนะครับผมจะแนะนำเป็น Magic Damage ดีที่สุดนะครับพยายามออฟเป็น Magic Damage Level สี่ Level ห้า ก็ได้แล้วที่สำคัญเลยการออฟแมวให้ติด Magic Damage อย่างเดียวอาจจะไม่พอแนะนำให้ติด option แถวล่างครับให้เป็น เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ด้วยยิ่งติด เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งทำให้ตัวละครของเรานะครับมีค่า เอ็ม เอ ที เค ที่เยอะขึ้นนั่นเองเนาะเพราะอย่าลืมค่า Magic Damage เนี่ยจะบวก เอ็ม เอ ที เค ตายตัวแค่ ยี่สิบ แล้วก็จะบวกในเรื่องของ Magic Percent Damage ที่ สิบ ตอนเลเวลสี่นะครับถ้าขึ้นเป็นเลเวลห้าก็บวกขึ้นไปเรื่อยเล็กๆน้อยๆแต่อย่าลืมว่า เอ็ม เอ ที เค เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ M Damage ของเราแรงขึ้นนะครับส่วนออฟแมวช่องอื่นๆน่ะก็พยายามหาเป็นแบบบวกค่า Int อะไรประมาณนี้ครับเพื่อให้ตัวละครเรา เอ็ม เอ ที เค เยอะๆนะครับบวกค่า Int บวกค่า Dex อะไรอย่างนี้ส่วนพวกเสื้อเนี่ยพยายามให้มันติดออฟบวกค่า Vit หรือออฟ Shining เพื่อเอา Max เอช พี ก็ได้นะครับหรือถ้าใครแบบเฮ้ย พี วี พี บ่อยหรือแบบเรากลัวโดนแอดโดนสไนเยอะก็อาจจะต้องหาออฟพวกกันคีอะไรพวกนี้มาแล้วก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของออฟแมวเนาะก็ทำได้ก็แนะนำขึ้นไปเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำคัญนะออฟ Magic Damage สำหรับ highwizard สาย Gravity นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการ์ดกันบ้างดีกว่าเนาะการ์ดอาวุธผมจะไม่พูดเยอะแล้วกันเนื่องจากว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการ์ดเผ่าการ์ดธาตุการ์ดขนาดมีผลต่อเวทของอาชีพ highwizard หมดนะครับก็เลือกใช้ตามใจชอบเลือกใช้ตามสถานการณ์เลือกใช้ตาม monster ที่เราไปตีก็ได้นะครับส่วนการ์ดพวกโล่เสื้อผ้าคลุมรองเท้าอ่ะก็บวก Max เอช พี บวกในเรื่องของค่า Int ก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ปัญหาหลักๆเลยที่ถกเถียงกันเยอะมากก็คือการ์ดประดับนั่นเองนะครับการ์ดประดับเนี่ยจะเป็นอะไรที่คนถามมากันเยอะมากนะครับว่า wizard เนี่ยควรจะใส่ผีดำกี่ใบหรือจะใส่โยกเยกกี่ใบส่วนตัวผมผมให้คำตอบกลางๆแล้วกันก็คือใส่ผีดำสองโยกเยกสองนะครับทำไมถึงผีดำสองโยกเยกสองตรงที่ว่ามันค่อนข้างที่จะ balance อย่าลืมเรามี M damage เยอะเกินไปแต่ เอ็ม เอ ที เค เราไม่มีมันก็ไม่ได้หรือเรามี เอ็ม เอ ที เค เยอะไป M damage ไม่มีมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่า balance ไว้ก่อนก็ยังดีแต่ถ้าถามว่าใส่สีผีดำผิดไหมใส่สีโยกเยกผิดไหมไม่ผิดเว้ยไม่มีอะไรผิดเลยหรือจะใส่ผสมกันอย่างละกี่ใบก็ไม่ผิด เพราะแต่ละตัวละครนะครับมันมีค่าพื้นฐาน เอ็ม เอ ที เค M Damage ไม่เท่ากันเนาะก็อยู่ที่ว่าเราหาอะไรได้ดีกว่าแต่ส่วนตัวผมอะผมเอาแบบชัวร์ๆดีกว่าเออสองผีดำสองโยกเยกนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะแล้วก็การ์ดส่วนหัวเนี่ยถ้าในแต่ก่อนช่วงแรกๆหนึ่งถึงเจ็ดสิบผมจะแนะนำเป็นการ์ดไม้แดงนะแต่พอหลังจากเลเวลแปดสิบขึ้นมาเนี่ยเราทำการ์ดหนูม่วงมามันค่อนข้างให้ เอ็ม เอ ที เค ที่ค่อนข้างเยอะนะ เอ็ม เอ ที เค โดยรวมคือให้ห้าสิบเลยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากแถม Max เอช พี ด้วยประมาณหนึ่งนะครับส่วนเรื่องตาปากแล้วก็ผ้าคลุมก็ยังเป็นการ์ดเดิมๆอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะต่อมาครับเรื่อง rune เนาะ rune หลายคนถามมากันเยอะมากว่า wizard ใส่ rune อะไรดีส่วนตัวผมผมจะใส่ rune ที่ช่วยเหลือตัวเองทั้งนั้นเลยนะอย่างแรกเลยคือ Immortal Body นะครับเมื่อเวลาเราโดนโจมตีเลือดจะเด้งเนาะแล้วก็ Deadlock Aura เมื่อ เอช พี เราใกล้ตายปุ๊บมันก็จะเด้งเลือดขึ้นมาให้กับตัวละครเราประมาณครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหลอดแล้วก็ Surging Protection Surging Protection น่ะต้องบอกก่อนว่ามันจะสร้างเกราะให้กับตัวละครเราพอเกราะแตกปุ๊บก็จะเกิด damage ธาตุน้ำรอบข้างอะไรประมาณนี้นะครับและอีกอันนึงที่ผมใส่ช่วงนี้บ่อยเลยก็คือ Chosen One เนาะ Chosen One น่ะจะมีโอกาสที่จะสุ่มในเรื่องของ buff ขึ้นมาให้กับตัวละครเรานะ buff ก็จะมีตั้งแต่เพิ่ม Attack Speed ลด Global Cooldown ลงสร้าง damage เวทแรงขึ้นได้รับ damage เบาลง Move Speed เพิ่มขึ้น All Stat เพิ่มขึ้นซึ่งแต่ละอย่างมันดีหมดเลยนะเออผมเลยแนะนำว่า Chosen One เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคแต่ถ้าส่วนตัวถามว่ามีอะไรโอเคมากกว่านี้ไหมอ่าผมให้ rune Berserk แล้วกันที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ Berserk คือเวลาเราสะสม stack ครบแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งก็จะมีสถานะ Berserk ขึ้นมาให้กับตัวละครเรา เอ็ม เอ ที เค ก็จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วินะครับและใน ห้า วินั้นอ่ะเราจะเวทแรงขึ้นพอประมาณเลยเนาะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่อง rune ส่วน rune อาชีพก็ใช้ไปก่อนเนาะเรามี rune แค่ Magic Catcher แล้วก็ใช้ rune Magic Catcher ไปก่อนก็ได้นะครับต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องรูปปั้นกันบ้างดีกว่าเนาะรูปปั้นหลักๆแล้วผมจะให้อัพสีฟ้าอันนี้นะครับก็คือ Valkyrie of Duel นะครับเนื่องจากว่าในส่วนตรงเนี้ยยิ่งเราอัพเยอะมันจะได้บวก เอ็ม เอ ที เค เยอะมากแล้วก็ในส่วนของคอร์สรูปปั้นเนี่ยก็จะบวกทั้ง P Attack แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแนะนำว่ายังไงก็ต้องอัพเนาะกับอีกอันนึงก็คือ Valkyrie of Divine นั่นเองนะครับในส่วนของตัวเนี้ยก็จะบวกในเรื่องของ status ค่า Int ค่า Dex อะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายเราต้องอัพหมดนะเออแล้วในส่วนของรูปปั้นเนี่ยก็จะบวกในเรื่องของ M Damage ด้วยนะครับยังไงก็ต้องอัพเนาะแต่ถ้าถามว่าส่วนตัวเนี่ยในส่วนย่อยๆอ่ะเราควรอัพอะไรที่มันบวกค่า Int ค่า Dex เราอัพได้หมดเลยนะเออไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมันต้องตรงรูปปั้นไหมแต่แค่ในส่วนของ structure หรือรูปปั้นใหญ่ที่เราต้องใช้ค้อนม่วงเนี่ยก็แนะนำอัพอย่างที่ผมบอกไปก่อนนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือพวกรูปปั้นสีทอง Valkyrie of Weapon พวก Mist พวกอะไรพวกเนี้ยอัพได้หมดนะอะไรที่มันบวก M Damage บวก เอ็ม เอ ที เค บวกเจาะเกราะบวกอะไรพวกเนี้ยอัพได้หมดเลยนะครับแนะนำระบบรูปปั้นเป็นอีกระบบหนึ่งที่ทำให้ตัวละครของเรานะครับค่อนข้างที่จะโตเนาะไม่มีตายตัวนะว่าเราต้องอัพอะไรก่อนแต่หลักๆเราเห็นเพิ่ม M Damage แล้วเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค อัพไปก่อนเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเรื่องขนนกนั่นเองเนาะขนนกเนี่ยส่วนตัวผมผมจะใช้เป็นสีทองหนึ่งม่วงนะครับก็คือจะเป็น ขนม่วงที่เป็น Int นะครับ แล้วก็ตามด้วยสีทอง จะเป็นขนแดงทองใหญ่ สอง อัน แล้วก็ทองเล็ก สอง อันนะครับ ก็แนะนำว่าใส่ประมาณนี้ไปก่อนในส่วนของ Attack แต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยเรา พี วี พี จ๋าเลยเนี่ย คุณอาจจะเอา Sky Tear กับ Polar Day ออก แล้วก็ใส่เป็นขนขาว สอง อันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนขนป้องกันผมจะใส่เป็น Truth นะครับผมก็คือ Truth อาจจะบวกในเรื่องของ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Damage เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ขนขาวใหญ่ สอง ขนดำใหญ่ สอง นั่นเองนะครับ ก็จะเข้า combo สี่ทอง หนึ่งม่วงเหมือนกันนะ ทำไมผมถึงไม่แนะนำสามทองสองม่วง คือ สามทองสองม่วงอะถามว่ามันดีไหมมันดี มัน up tier ง่ายอะไรง่าย แต่ข้อเสียคือในระยะยาวครับ สุดท้ายแล้วเกมมันบีบให้เราต้องลง พี วี พี อยู่ดีนะ การที่เรามีขนสีขาว สอง อันเนี่ย ห้อยไว้ในส่วนของ Defense ยังไงก็ยังดีนะครับ หรือเอาไว้ห้อยในส่วนของขน Attack ยังไงก็ดีนะครับ แนะนำเป็นสีทองหนึ่งม่วงดีกว่านะครับ จบกว่าเนาะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับเทรนอาชีพ wizard ในช่วงหลังเลเวล 90 กันบ้างดีกว่านะครับ อย่างแรกเรื่องการฟาร์มทุกคนคงเห็นกันแล้วแหละว่าวิหลายๆคนก็ย้ายไปสาย Magic Catcher นะครับ เนื่องจากว่าสาย Magic Catcher เนี่ยสามารถปิด monster ในการ์ดเฮมหลายๆตัวได้ไวกว่าสาย Gravity เนื่องจากว่ามันเกิดห่างกันนะครับ แล้วก็ monster การ์ดเฮมหลายๆจุดอ่ะมันใช้ด้วงเรียกยากด้วยแหละ เออ มันก็เลยเก็บเวลได้ช้าลง แต่ถามว่าในส่วนของกิจกรรมต่างๆ พวก guild league guild war แล้วเนี่ย เออ วิกลับเฉิดฉายขึ้นนะ วิกลับมีประโยชน์กับดูแบบว่า เฮ้ย โอเคขึ้น เนื่องจากว่าวิเป็นตัวโซน guild war ที่สำคัญมากๆตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามองถึงในเรื่องของ damage บอสเนี่ย ต้องบอกเลย วิอ่อนลงจริงๆ เนื่องจากว่าหลายๆอาชีพสามารถทำ damage บอสได้ดีมากขึ้น แต่จะบอกว่าวิอ่ะไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยววันใดวันหนึ่งอ่ะพอมันมีอาชีพ Bard เข้ามา มันมีอะไรเข้ามาหลายๆอย่างเนี่ย วิมันก็จะกลับมาเองแหละครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าการกลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบพังงาดออกมาเป็นที่หนึ่งนะ เออ แต่ก็สามารถทำให้ติดอันดับได้ โอเคมากขึ้นกว่าตอนเนี้ยเนาะ ส่วนเรื่องอื่นๆ ถามว่าวิยังสามารถไปต่อได้ไหมในอนาคต ยังไปต่อได้นะ เออ ยังเป็นอาชีพที่นิยม แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันน่ะ ยังเป็นอาชีพที่คนนิยมเล่นเป็นอันดับต้นๆ คอนเทนต์ไม่ขาด กิลยังต้องการ แล้วก็ในอนาคตอ่ะ อาชีพวิจะเป็นอาชีพที่เอามาสู้กับเสกในอนาคตนะครับ หรือเสกเอามาสู้กับวิเนี่ยแหละ เออ อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะมองยังไง ยังเป็นอาชีพที่สำคัญอยู่ เชื่อผมยังเล่นต่อได้ยาวๆนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปถัดๆไปออกมานะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย